โอเคฮะทุกคนคือวันนี้เนี่ยทำการมารีวิวม็อปไซโคหนึ่งร้อยคนพลังจิตฮะทุกคน ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยมีมีมอยู่นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นลูกหลานของไซตามะกับทัตสึมากิไงทุกคน มันเนี่ยเป็นลูกหลานของไซตามะกับฟูบุกิไงทุกคนเออซึ่งสองตัวนี้มาเจอกันก็พ่อเดียวกันนะทุกคนแต่คนละแม่นะ <laughs> โอเคนะทุกคนมา ซึ่งผมทำการมารีวิวม็อปไซโคกันนะฮะทุกคนวันนี้เพราะว่าผมได้ทำการซื้อสดเรียบร้อยนะ ซื้อมาในราคาที่เหมือนเดิมนะทุกคนเหมือนกับมัดเลยนะ สามพันหกร้อย มงกุฎแดง แล้วก็ ของประดับเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องซื้อนะทุกคนเพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ตีมอนธรรมดาเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละเพราะว่ามอนธรรมดาเราก็ตีแรงอยู่แล้วไงแต่ถ้าใครที่อยากซื้อประดับก็ได้นะทุกคนซื้อประดับไว้ก็ได้เหมือนผมเนี่ยผมทำการเก็บซื้อประดับเหมือนกันนะมาทำการไปดู skill ก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ skill ของม็อบเนี่ยก็ skill ที่สามเนี่ยทุกคน Force Explosion นะ มันจะทำการ reset skill ที่หนึ่งกับสองเหมือนกันนะทุกคนยกตัวอย่างเช่นเราใช้ skill ที่หนึ่งกับสองไปแล้วใช่ไหมพอกด skill ที่สามปุ๊บหนึ่งกับสองจะรีทันทีนะทุกคนไม่ติด cooldown นะและสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือไม้ตายของมันนะทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ หลังจากที่เราได้ทำการใช้ ulti ไปแล้วเนี่ยมันจะเพิ่ม speed ของเรานะทุกคนแล้วก็ reset skill ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ skill ที่หนึ่ง สามเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นสิบวินาทีนะซึ่งตัวหนังสือเนี่ยมันตัวเล็กนะทุกคนผมอ่านไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะทุกคนก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะทุกคนมาทำการไปดู skill ดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างเนี่ยมาทุกคนทำการมาที่ testing ตัวละครเรียบร้อยนะมาท่าแรกคือท่า telekinesis นะทุกคนมาเป็นการใช้ นี่เลยเรียกหินมาโจมตีทุกคนใช้มากิควบคุมหินมาโจมตีเหมือนทัตสึมากิซังเลยนะทุกคนผมบอกเลยนะว่าทัตสึมากิเกมนี้ก็มีนะทุกคน นี่เลยนี่ไงเทอร์โดนะทุกคนแต่ว่ามันต้องเสีย Robux ซื้อนะผมโคตรเซ็งเลยไงถ้ามันไม่มี Robux นะผมซื้อแล้วเนี่ยท่าแรกก็เหมือนเดิมเนาะ telekinesis เป็นการเรียกหินมาโจมตีและท่าที่สองนั่นก็คือ Telekinetic Strike อ่า นี่เลยมันการปล่อยคลื่นพลังจิตไปเลยนะทุกคนผมเปิดเสียงเกมให้ฟังนะ นี่เลยฮะทุกคนเป็นการใช้พลังจิตผลักศัตรูไปนะให้ติดกำแพงแล้วก็ตายเลยไงเนี่ยโคตรเท่และท่าที่สามนั่นก็คือ Force Explosion อย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่ามันจะ reset skill นะทุกคนมาผมใช้ skill ที่หนึ่งกับสองก่อนแล้วกัน Telekinesis ไปก่อนแล้วก็ Telekinetic Strike แล้วก็ Force Explosion เห็นไหมรีเลยฮะถือว่าดีนะทุกคน skill นี้ แล้วก็นี่เป็นการ combo ใส่บอสได้ทันทีเลยนะแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้น่าจะมีอมตะสน้อยเนาะ โอเคมาส่วน ulti เนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมบอกไปนะมันจะเพิ่ม speed แล้วก็จะทำให้ cooldown เราลดลงมั้ง ใช้ไปก่อนมั่วๆก่อนโอเคแล้วก็หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หมัดพลังจิตนี่เลยไงต่อยไปฮะทะลุไปเลยไงถือว่าแรงนะเนี่ย ผมให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันมันจะวิ่งไวขึ้นนะทุกคนก็จะมีตัวอักษรแล้วไม่รู้บนหัวด้วยนั่นน่ะก็จะให้ skill เรา cooldown เร็วขึ้นหรือเปล่า มันก็เท่าเดิมนี่หว่า เพราะว่าเริ่มต้นมา skill แรกมันก็ cooldown ห้าวิ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าผมรู้อย่างเดียวคือมันวิ่งเร็วอ่ะ ผมทำการใช้อีกรอบนึงแล้วกันรู้ระยะมันนะทุกคนมันจะไกลมาก มันอยู่ประมาณตรงนี้แล้วกัน มาช่องนี้นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อยไปปูมหูไกลนะเนี่ย ทะลุไปเลยไง เราขยับมาอีกสักสองช่องไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โต๊ะเฮ้ยโดนตัวข้างหลังด้วยโอ้โหโคตรไกล <laughs> แบบเชียร์ด่าเนี่ยต่อยทีเดียวแบบพุ่งมาเลยไงเห็นไหมตัวใหญ่มันโดนด้วยนะทุกคนเฮ้ยเจ๋งว่ะ เสียดายที่ตัวนี้มันไม่มีอเวนะทุกคน อย่าให้แบบอเวแล้วผมตั้งนะแบบโหเท่ๆอ่ะ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าผมไม่เคยดูม็อปไซโคนะทุกคนผมแค่ดูแบบผ่านๆเนาะแบบดูมันตอนมันโกรธเฉยๆอ่ะใช้ skill อ่ะเพราะว่าเพื่อนผมมา spoil มาไงผมเลยไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่ <laughs> จะทำการไปเคลียร์ด่านกับเพื่อนดีกว่าทุกคนแบบคนในเซิร์ฟคนไหนที่ไม่ผ่านด่านไหนเนี่ยทำการใช้ม็อบ ผ่านให้นะโอเคมาเลยแล้วกันเนาะเอาล่ะขอดูหน่อยซิว่าใครมันอยากให้เราช่วยบ้างเอ่ย มันก็เป็นด่านแบบพื้นๆนะทุกคนก็เป็นแบบ hardcore คนนี้มีสองคนแล้วเนาะก็มาช่วยคนนี้ดีกว่านะคนมา มิเลดดิเมชันนะทุกคนโอเค วิ่งเข้าปุ๊บกดปั๊บเลยเนี่ยเหมือนมาแล้วทุกคนมาด้ามการใช้แล้วไงมา Telekinetic Strike เอามาเลยเอาหินไปกินนะทุกคนหนึ่งทีแล้วก็มาต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามไงมาดิ นั่นแหละเพื่อนใช้กระบองเฮ้ยยามาโตะนี่หว่าเพื่อนอ่ะ เพื่อนมันใช้ยามาโตะอ่ะ โอเคมา Telekinetic Strike เลยแล้วกัน หมัดพลังจิตนี่ไงกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แหละไม่เคยดู <laughs> แล้วก็เอาหินไปกินนั่นแหละสวย แล้วก็เอามัสไปช่วยหน่อย โยนเวทให้ไง เวทเตรียมคำเลยฮะ แล้วก็ได้เวลาเอาจริงแล้วสินะเอาคลื่นมันจิตไปกินเอาหินไปกิน แล้วก็ Force Explosion แล้วก็นั่นแหละตายหมด แล้วก็ใช้หมัดพลังจิตต่อเลยแล้วกันว่าเนี่ยผมคิดว่าม็อบเนี่ยมันน่าจะเก่งพอๆกับมัดนั่นแหละผมคิดว่าสองตัวนี้มันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยไง เพราะว่า มันก็ reset cooldown เหมือนกันอะนั่นแหละนะถ้าผมต้องไปลองด่านที่ยากกว่านี้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน เพื่อนไม่ต้องห่วงเรามาแบกให้นั่นแหละสวยหายหมด เดี๋ยวเราใช้หมัดเอาจริงเลยนะเพื่อน เสียดายแต่อันนี้มันไม่ใช่เส้นยาวๆอ่ะทุกคนถ้าถ้าเกิดว่าเป็นด่านเส้นยาวๆนะผมจะใช้หมัดเอาจริงเลย ตรงนี้จะถึงไหมเนี่ย หมัดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โต้โอเคถึงแล้วก็ใช้ท่า strike เหมือนเดิมฮะสวย เพื่อนคนนี้มีความพยายามมากฮะทุกคนถือว่าสวยนะรวบรวมมันให้ผมแล้วก็เอาหินโป้หัวตายแล้วก็ต่อยหมัดพลังจิตไปนั่นแหละสวยหมัดธรรมดาก็พอแล้วเนี่ยเพราะว่าลูกหลานของไซตามะต่อยแรงเหมือนกัน แล้วก็เอาหินไปกิน นั่นแหละฮะตายหมด หมัดเอาจริง เพื่อนลุยเลยเราให้นายจัดการให้ เพื่อนฆ่ามันนั่นแหละเฮ้ยเพื่อนเราตีแรงเหมือนกันน่ะ พยาสวยฮะ ขอไปฉายแล้วกันนะบอสหมัดเอาจริง บอสออฟฟอร์วันหรือเปล่านะไม่แน่ใจเรียบร้อยทุกคนได้ใครมาเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ดิ โอเคทุกคนวันนี้ก็มีวันนี้เลยค่ะทุกคนวันนี้นะก็มารีวิวม็อปไซโควันนี้แหละฮะทุกคนส่วนฉายาก็น่าจะมีนะทุกคนนี่ไง ร้อยคนพลังจิตนะทุกคนเนี่ยผมเล่นมาห้าครั้งอย่างนั้นทุกคนตีบอลนะเดี๋ยวก็จะถึงเวลาตีบอลแล้วฮะทุกคนนิดนึงนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะในการฮะทุกคนสวัสดีครับขอบคุณนะชมครับผม